ธาตุสี่มีอัสสาทะอาทีนวะและนิสรณะ ภิกขุทั้งหลายถ้าหากอัสสาทะของปฐวีธาตุจักไม่ได้มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่กำหนัดยินดีในปฐวีธาตุ ภิกขุทั้งหลายแต่เพราะอัสสาทะของปฐวีธาตุมีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงกำหนัดยินดีในปฐวีธาตุ ภิกขุทั้งหลายถ้าหากอาทีนวะของปฐวีธาตุจักไม่ได้มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่เบื่อหน่ายจากปฐวีธาตุ ภิกขุทั้งหลายแต่เพราะอาทีนวะของปฐวีธาตุมีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงเบื่อหน่ายจากปฐวีธาตุ ภิกขุทั้งหลายถ้าหากนิสรณะของปฐวีธาตุจักไม่ได้มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่ออกพ้นไปได้จากปฐวีธาตุ ภิกขุทั้งหลายแต่เพราะนิสรณะของปฐวีธาตุมีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงออกพ้นไปได้จากปฐวีธาตุ ภิกขุทั้งหลายถ้าหากอัสสาทะของอาโปธาตุจักไม่ได้มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่กำหนัดยินดีในอาโปธาตุ ภิกขุทั้งหลายแต่เพราะอัสสาทะของอาโปธาตุมีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงกำหนัดยินดีในอาโปธาตุ ภิกขุทั้งหลายถ้าหากอาทินวะของอาโปธาตุจักไม่ได้มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่เบื่อหน่ายจากอาโปธาตุ ภิกขุทั้งหลายแต่เพราะอาทินวะของอาโปธาตุมีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงเบื่อหน่ายจากอาโปธาตุ ภิกขุทั้งหลายถ้าหากนิสรณะของอาโปธาตุจักไม่ได้มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่ออกพ้นไปได้จากอาโปธาตุ ภิกขุทั้งหลายแต่เพราะนิสรณะของอาโปธาตุมีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงออกพ้นไปได้จากอาโปธาตุ ภิกขุทั้งหลายถ้าหากอัสสาทะของเตโชธาตุจักไม่ได้มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่กำหนัดยินดีในเตโชธาตุ ภิกขุทั้งหลายแต่เพราะอัสสาทะของเตโชธาตุมีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงกำหนัดยินดีในเตโชธาตุ ภิกขุทั้งหลายถ้าหากอาทินวะของเตโชธาตุจักไม่ได้มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่เบื่อหน่ายจากเตโชธาตุ ภิกขุทั้งหลายแต่เพราะอาทินวะของเตโชธาตุมีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงเบื่อหน่ายจากเตโชธาตุ ภิกขุทั้งหลายถ้าหากนิสรณะของเตโชธาตุจักไม่ได้มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่ออกพ้นไปได้จากเตโชธาตุ ภิกขุทั้งหลายแต่เพราะนิสรณะของเตโชธาตุมีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงออกพ้นไปได้จากเตโชธาตุ ภิกขุทั้งหลายถ้าหากอัสสาทะของวายโยธาตุจักไม่ได้มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่กำหนัดยินดีในวายโยธาตุ ภิกขุทั้งหลายแต่เพราะอัสสาทะของวายโยธาตุมีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงกำหนัดยินดีในวายโยธาตุ ภิกขุทั้งหลายถ้าหากอาทีนวะของวายโยธาตุจักไม่ได้มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่เบื่อหน่ายจากวายโยธาตุ ภิกขุทั้งหลายแต่เพราะอาทีนวะของวายโยธาตุมีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงเบื่อหน่ายจากวายโยธาตุ ภิกขุทั้งหลายถ้าหากนิสรณะของวายโยธาตุจักไม่ได้มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่ออกพ้นไปได้จากวายโยธาตุ ภิกขุทั้งหลายแต่เพราะนิสรณะของวายโยธาตุมีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงออกพ้นไปได้จากวายโยธาตุ